ครับผมก็กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปไจแอนท์นะครับผม เหมารถ เหมารถพื้นที่ของชาวบ้านครับผมเพราะว่าถ้าเอารถส่วนตัวขึ้นไปทางมันลาดชันมันคดเคี้ยวระยะทางจากตรงจุดแยกจะไปไจแอนท์นี้ก็คือเลี้ยวซ้ายครับผมถ้าเลี้ยว เลี้ยวขวา มันก็จะมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านแม่กำปองน้ำตก แม่กำปองกาแฟ ริมระเบียงกาแฟชมนกชมไม้อะไรเงี้ยแต่ทางนี้จะเป็นทางมุ่งหน้าขึ้นไปไจแอนท์ครับผมจะเป็นรถสองแถวครับ ก็ระยะทางครับผมเท่าที่ดูข้อมูลมาจากนี้ไปประมาณเจ็ดโลครับผมเจ็ดโลไปกลับก็สิบสี่โลสิบห้าโลประมาณนี้ครับผมไจแอนท์ครับผมไจแอนท์เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปครับผม ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็มาถึง ร้านกาแฟเดอะไจแอนท์ครับผม กาแฟ นี่ครับวิวบรรยากาศครับผม แต่ทางค่อนข้างจะชันครับผม ใครจะมาต้อง ขับรถชำนาญทางครับผมเป็นทางแคบๆไหลทางจะแคบมากครับผมสวนทางจะลำบาก สวนทางจะลำบากนะครับถ้าใครจะมา ระยะทางจากบริเวณ ปากทางเข้าตีนเขาเนี่ย จะมีจุดบริการรถสองแถวนะครับผมจากตรงนั้นมา ถึงก็ประมาณเจ็ดโลครับ เจ็ดโลเขา นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ซ้ายขวาก็เป็นสะพาน สะพานนะ เดี๋ยวก็ มาเดินชมกันครับ
อืม ชาเขียว อืม
ใช่ครับ
อืม มีชาเขียวอยู่ มีชาเขียว
ใครสนใจจะมาก็แคปหน้าจอดูเมนูล่วงหน้าได้ กับข้าวก็มี ประมาณนี้